สวัสดีครับวันนี้เรา มาดู บอดี้นะครับไม้ขึ้นลวดนะฮะ ทรงหยดน้ำนะครับ ของเรานะครับ อันนี้เป็นบอดี้ไม้ขึ้นลวดนะฮะ ทรงหยดน้ำนะครับ ขนาด 4.5 เซนนะครับ งานของเราเนี่ยก็จะขัดเรียบ นะฮะไม่มีตำหนิเลยนะครับ ห่วง ใช้ขนาดประมาณ ลวดสแตนเลสขนาดประมาณ1 มิลนะครับ ขึ้นห่วง อย่างพิถีพิถันนะฮะ งานแทบจะ 100% นะฮะ ส่วนตรงท้องนะครับ ตรงช่วงท้องนะครับตรงกลางช่วงท้องเนี่ยก็จะมีรอยนูนนะฮะลองดูนะฮะ เพื่อที่จะแหวกน้ำนะครับแล้วก็ วิ่งนะครับวิ่งมาในลักษณะที่ค่อนข้างตรงนะครับ มันจะมีลักษณะความยาวที่ประมาณ 4.5 เซนนะครับแล้วก็ความโตก็อยู่ที่ประมาณ 2 ถึง 2.5 ประมาณนี้นะฮะ เราทำเนี่ยเราขึ้นด้วยเครื่อง CNC นะฮะเพราะฉะนั้น โอกาสผิดเพี้ยนเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับ ก็แทบจะเท่ากัน 100% นะครับ ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าขึ้นเครื่อง CNC เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าขึ้น ทั้งหมด 100% นะครับมันขึ้นเป็น บางส่วนนะครับส่วนเรื่องพวกท้องพวกนี้นะฮะเราอาจจะมาปาดเองนะครับ เนี่ย ก็เรามีช่างผู้ชำนาญการนะครับ ส่วนมากแล้วก็จะแทบจะ 100% นะฮะ เรามี QC แล้วก็ เช็คตรวจสอบก่อนส่งนะครับ ตรงท้องนะฮะ เราถ่วงด้วยตะกั่วนะครับ ตะกั่วเม็ดลูกปืนนะครับ หนักประมาณ2 กรัมได้ฮะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะหงายท้องนี่แทบไม่มีเลยครับ จะไม่มีเลยก็ว่าได้ฮะ คืองานตัวนี้มัน 100% เลยครับ คือลูกค้าเนี่ยซื้อไปเนี่ยก็คือแทบจะ เอาไปรองพื้นแล้วก็ ทำสีได้เลยนะครับ นะฮะ ก็ฝากไปด้วยนะครับท่านใดสนใจนะครับพวก บอดี้ไม้ขึ้นรูปนะครับเรามีหลายทรง ทรงเทพสามเหลี่ยมนะครับ ขบทรายนะครับ หยดน้ำนะฮะ เราจำหน่ายหลายทรงนะครับท่านใดสนใจนะครับติดต่อกันมาได้นะครับที่เฟซนำโชคนาคแย้มนะครับ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็086นะครับ5502701นะครับ ตัวนี้นะฮะเอาไว้ใส่ เบ็ดขนาดประมาณ2โอนะครับ ส่วนการออก action ก็ สะบัดปลายคันเล็กน้อยนะครับมันก็จะตบน้ำนะฮะตบน้ำตรงนี้แล้วก็น้ำก็จะฉีกออกข้างๆนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะเอาบอดี้ตัวใหม่ มาเสนอนะครับก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อกันได้นะครับ ที่กล่าวไปข้างต้นนะฮะที่เฟซนำโชคนาคแย้มนะครับ ขอบคุณครับ